จากกรณีพบศพเศรษฐินีเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา และถูกนำศพมาทิ้งไว้บริเวณสถานที่ร้างแห่งหนึ่ง อันนำไปสู่การไขคดีคนใกล้ตัว กับสมมติฐานที่ว่าใครฆ่านี
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ปริศนาฆาตเกมกับคดีที่มีชื่อว่าคนใกล้ตัวถึงตาคุณแล้วครับ
ครับผม
นักสืบปูไข่เชิญครับ อย่าไปจ้องเขานานเดี๋ยวเขาหมดลม
งั้นผมขอเลือกครับ เป็นแฟ้มตามสีเสื้อครับผม
โอ้โห
โอ้โ
โอ้โ
หยิบมาหยิบ
ห
ห
มา
เต็มเต็ม
หยิบมา อ้าวมาเลือกมาแล้วนะครับเป็นแฟ้มหมายเลข4
เอาละ แฟ้มที่4นะครับเขาบอกว่า จากการสอบถามข้อมูลนะครับมีชาวบ้านเห็นอิมเดินร้องไห้ออกจากบ้านพร้อมกับกำลังลากวัตถุขนาดใหญ่ที่ห่อด้วยผ้าสีขาวขึ้นรถอย่างทุลุกลี้ลุกลนและขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
โอ้ยโอ้ย
ผมไม่ชอบตรงเปรี้ยว จบเลย
ใจเย็นๆทบทวนก่อน
แฟ้มก็บอกในสิ่งที่คิด อยู่อย่างหนึ่งว่า ผ้าปูที่นอนในข้อเมื่อกี้เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่ใช้ห่อร่าง
มั่นใจ
มั่นใจ
ยืนยันฟันธงไปเลยฆาตกรที่ฆ่านีก็คือ
ฆาตกรที่ฆ่านีคืออิมครับ
จากข้อมูลที่เราได้รับมาอะไรที่มันขมวดคุณสุดท้ายมาเป็นแบบนี้
เอาจริงๆเลยเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นน้อยมาโดยตลอดแต่ว่าสองจิตสองใจระหว่างเขากับอิมเพราะอิมเป็นคนแบบ ซีเรียสอะเป็นคนที่แบบหงุดหงิดง่ายพอมาได้แฟ้มอันนี้เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยดีกว่าเพราะตอนแรกผมก็ยังคิดว่า มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นตั้ม กะว่าข้อนี้ไม่ตอบ ตั้ม ก็อิม
ขอให้คุณโชคดี
ขอบคุณครับ
จัดไปเต็มๆ
ขอบคุณครับ
และรื่น
ระรื่น และนักสืบท่านสุดท้ายนักสืบไอซ์เชิญ
ขอเลือกเบอร์3
เบอร์ 3นะครับหยิบมาเลยครับผมน้องไอซ์หยิบมาเลยครับ
เบอร์ 3อ้าวหยิบมาเลย เลือกมาแล้วนะครับเป็นแฟ้มหมายเลข 3 ข้อมูลที่จะได้รับก็คือ
หมายเลข 3นะครับ หลังจากเกิดเหตุ โอ้รู้สึกเสียใจที่แม่ถูกคนร้ายฆ่าเสียชีวิต และรู้สึกผิดที่ดูแลแม่ไม่ดีจึงตัดสินใจบวชตลอดชีวิต
อูก็น่าจะเดินตัดออกนะ
เหลืออยู่แค่3ตอนนี้
ใช่เหลือแค่สามก็จะมีตั้มมีอิมมีน้อยใช่ไหมคะ
เหลือแค่3
ตั้มหนูขอตัดไปละกัน
ตัดไป 2
หนู
ไม่ชอบ
แล้ว
ตัดตั้มใช่
เหลืออยู่ 2คน
ตอนนี้เหลืออยู่2
เพราะหนู ใช่สองคนที่หนูเลือกคืออิมกับน้อย
คุณต้องยืนยันฟันธงมาแล้วว่าฆาตกรที่ฆ่านี่ก็คือ
ค่ะ น้อยค่ะ
ทำไมถึงเป็นน้อย
ลูกก็คงไม่ทำพ่อทำแม่หรอกมั้งคะอะไรอย่างเงี้ยแต่น้อยเขาคือคนอื่นแล้วอีกอย่างคุณนีเนี่ยก็ชอบว่าลูกคุณน้อยด้วยว่าแบบติดยาคนเราเป็นแม่ก็ต้องรักลูก
ใช่
ต้องมีพลังเหิมไหม
ขอให้คุณโชคดี จัดไป
ขอบคุณค่ะ
และแฟ้มที่ไม่ได้ถูกเลือกคือแฟ้มที่2ให้ข้อมูลว่า ในช่วงเวลาเกิดเหตุน้อยได้ไปเยี่ยมลูกชายที่ถูกซ้อมอาการสาหัสและหลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับเข้าไปทำงานที่บ้านผู้ตายอีกเลย และในรอบสุดท้ายนี้นักสืบแอมนักสืบปูไข่และนักสืบแอลฟันธงแล้วว่าอิมคือฆาตกรในครั้งนี้ มีเพียงแต่นักสืบไอซ์ที่คิดว่าฆาตกรก็คือน้อย แล้วฆาตกรที่แท้จริงจะเป็นใคร และนักสืบคนไหนจะไขคดีนี้ได้และได้เข้าไปลุ้นการเป็นสุดยอดนักสืบประจำสัปดาห์ถึงเวลาไปลุ้นพร้อมๆกันแล้วครับ
เอาละครับมาถึงตรงนี้เราจะได้ทราบกันแล้วครับว่านักสืบท่านใดจะก้าวเข้าไปลุ้นการเป็นสุดยอดนักสืบประจำสัปดาห์และนักสืบท่านใดบ้าง จะต้องเดินกลับบ้านอย่างเหงาหงอย
กลับเลยดีกว่า
เศร้าสร้อยและเสื่องซึม
ครับ
และ
ยัง
ผู้ที่จะผ่านเข้าไปลุ้นการเป็นสุดยอดนักสืบประจำสัปดาห์ในวันนี้ได้แก่นักสืบ นักสืบ ได้แก่นักสืบ ปูไข่แอมแอม
ไอ้อะ เดี๋ยวไอ้ลูกนักคอมอ่ะไอ้ลูกนักคอมมา เฮ้ยเห็นแก่หน้าพ่อเขาบ้างสิ
มาสิ ผ่านเข้ารอบไป3เหลือเพียงแค่1จริงๆแล้วเนี่ยเขามาใกล้เคียงกันมาก
ครับถูกต้อง
เขามาพลิกตรงประเด็นสุดท้ายประเด็นเดียวของเขาเท่านั้นเองเรื่องราวมันมีเหตุผลพร้อมแล้วไปพบกับเรื่องราวเฉลย
ผมก็ไปเสี่ยงดวงนิดหน่อย แม่คุณจะได้ไปมาว่าผมไงว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงดูคุณ ได้ ถ้าคุณไม่คิดจะทำอะไร ผมจัดการเอง
คุณคิดจะทำอะไรน่ะ
ผมจะไปคุยกับแม่คุณให้รู้เรื่อง
อย่าเลยค่ะ คุยกันน่ะก็มีแต่ทะเลาะกันเปล่า
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ผมรอไม่ไหวแล้วนะ
ๆฉันขอเวลาอีกแค่3 วันค่ะ เอางี้ไหมคะเดี๋ยวเราอ่ะออกไปหาอะไรทานกันคุณจะได้อารมณ์ดีขึ้นไงคะ นะคะนะ
ก็ได้
ไปกันเถอะค่ะ
แล้วถ้าขืนก็ยังทำตัวไม่เอาไหนแบบนี้ ฉันจะไม่ให้เงินแกใช้ แล้วสมบัติฉันแกอย่าหวังเลยว่าจะได้ ฉันก็คิดคิดอยู่ว่าจะให้ยายอิมหรือตาอูดี แต่อาจจะเป็นยายอิม
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ ครับ
ใจมากนะ
นี่แม่ แม่ไม่คิดจะแบ่งสมบัติให้ผมเลยเหรอ
อยากได้เงินก็ต้องทำงานสิ จะมาหวังพึ่งสมบัติฉันอย่างเดียวได้ไง
แต่ผมเป็นลูกแม่นะ
ลูกฉันก็ต้องทำงาน
ผมไม่ทำอ่ะ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ผมจะไปอยู่กับเพื่อน
โอ้ ตาโอ แกเอาเวลาที่จับผิดลูกฉันอะ ไปดูแลไอ้ขี้ยาลูกแกเถอะ แต่มันบอกที่นั่นนะมีแต่คู่อริปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นสัก 2-3 คืนเผื่อมันจะสำนึกซะบ้าง
ตอนนี้ลูกของคุณได้รับบาดเจ็บสาหัสกำลังอยู่ในห้องฉุกเฉินค่ะ
แล้วมันเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
คุณหมอกำลังทำการรักษาอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบไป ขอบคุณมากนะคะ
ใช่สิ หนูไม่ใช่พี่ออมกับตาโอลูกรักของคุณแม่นี่คะ
แต่นั่นมันสมบัติของฉัน ฉันจะยกให้ใครก็ได้
แต่คุณแม่ก็ต้องแบ่งให้อิมบ้าง
ถ้าขืนยกให้คนอย่างแก ก็มีแต่จะไปฉลุงใช้หมด
ยังไงคุณแม่ก็ต้องแบ่งสมบัติให้เท่าๆกัน
งั้นแกก็รอฉันตายก่อนก็แล้วกัน แกถึงจะได้เท่าๆกับคนอื่นน่ะ
แม่ไม่รักอิม
เนื่องจากอิมเข้าใจผิดว่าแม่ไม่รักและไม่ยอมแบ่งสมบัติให้ทำให้อิมโกรธแค้นและลงมือฆ่านีในที่สุด จากนั้นจึงนำศพไปทิ้งไว้ที่ตึกร้างเพื่ออำพรางคดี ด้วยเหตุนี้ทำให้นักสืบแอล นักสืบปูไข่ และนักสืบแอมที่ตอบว่าอิมถึง2 ครั้งผ่านเข้ารอบไปแบบยกแก๊งทีเดียวครับ
เป็นอย่างที่คิด
สุดยอด
ใช่ไหม
ต้องบอกเลยว่าเก่งมากๆมีไม่กี่ครั้งที่คุณเข้ามายืนกันแบบนี้ได้คุณเข้ามา3คน
ครับ
แต่คนที่จะคว้าเงินรางวัล 30,000 ของเรามีแค่คนเดียวใครที่สามารถตอบคำถามได้เป็นคนแรกและตอบถูก
ครับ
รับเงินรางวัลนำจับ 30,000 บาทพร้อมทั้งถ้วยรางวัลเกียรติยศของทางรายการทันทีที่ถึงคำถามข้อที่1มีสิทธิ์ยกมือถ้าพร้อมยกมือได้เลย
ได้ครับ
เมื่อยกมือแล้วตอบคำตอบของคุณถือว่าเด็ดขาดไม่มีการเปลี่ยนแปลงทีหลัง
ครับผม
พร้อมนะครับ
ครับ
ฟังให้ดีๆครับออกซิเจน เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับร่างกายมนุษย์ เมื่อร่างกายของคนเราได้รับออกซิเจนที่ไม่เพียงพอ จะส่งผลทำให้คนเรามีสุขภาพที่ไม่ดี คำถามครับ ข้อใด คือโรคที่เกิดจากสภาวะการขาดออกซิเจน 1
ผมขอตอบข้อ2ครับ
เฮ้ย
ยกมือเลยนะ
ครับผม
คุณยกมือเลยนะ
ใจคอ เลวมาก
ข้อ2ครับ
คุณตอบข้อ2
มา
ฟังต่อนะครับ 1 โรคภูมิแพ้
1ค่ะ
อ้าวยกเลย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ให้ผมได้เลือกบ้างดิเฮ้ย
คุณขยับมาที่เดิมครับ
ไป
เลย
1คุณอยู่นี่คุณอยู่นี่ ข้อ1ข้อ
2ครับ
ข้อ3
ครับผม
นี่คุณเลือกด้วยตัวคุณเองนะ
ครับผม
มีคน
ผมไม่ได้เลือกผมไม่ได้เลือก
แต่คุณยกไม่ทันเขาฟังให้จบครับ1โรค
ภูมิแพ้
2ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ถ้ายังไม่รู้รู้ไว้ซะ โรคที่คุณเลือกมาคือโรคลมชัก
ลมชัก
มีความน่าจะเป็นหรือเปล่า
No
เฮใช่ไหม
maybe ประสาท
โรคที่3โรคของคุณคือโรคเกาต์
เยี่ยมแอม
สุดยอด
เกาเกี่ยวอะไรอ่ะเกาไม่ได้เลือกเลยอ่ะ อะไรวะ
ก็ไม่ได้เลือกเลย และโรคที่เกิดจากสภาวะการขาดออกซิเจนได้แก่ โรค
เกา
โรค ได้แก่โรค
เ
เกา โรคไม่ได้เลือก
แอลตอนนี้เราต้องอายคนทางบ้านมาก
เราต้องอายมากนะ
มั่นใจมาก
นี่
ได้ถ้วยได้เงินเป็นไงเป็นไง
อย่างฟุก
ผมยังงงในคำตอบอยู่เลยครับ
เหตุผลอยากรู้เหตุผลไหม
ช่วยบอกผมหน่อย
อยากรู้เหตุผล
ผมไม่รู้
ให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
เอาละครับข้อ 3 โรคเกาต์นั่นเองนะครับ สาเหตุของโรคเกาต์นะครับเกิดเนื่องมาจากร่างกายมีสภาวะการขาดออกซิเจนและมีกรดยูริกสูงเกินเป็นเวลานานอีกทั้งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นในผู้ป่วยที่มีอายุค่อนข้างมาก รวมถึงจะมีโรคอื่นร่วมด้วยเช่นเบาหวานและความดันโลหิตสูงที่อาจจะเกิดจากการขาดออกซิเจนเช่นเดียวกัน
และสุดท้าย
ผมไม่ให้คุณพูดอะไรทั้งสิ้นครับผมอยากจะให้คุณคว้าเงินรางวัลนำจับไป 30,000 บาท
ครับ
และสิ่งที่คุณอยากได้มากที่สุดด้านนู้นครับ
ก็บอกแล้วว่าให้แบ่งเงินกัน ขอบคุณครับ
เงินรางวัลผมขอนะ
เกลียดอ่ะเกลียด
ก็คุณเนี่ยยังไม่ยอมเสียสละเงินรางวัลให้ผมเลยแต่สิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือถ้วยเขาเลือกผมครับ
นี่ วันนี้ขอบคุณนักสืบทั้ง3ท่านครับนักสืบแอลนักสืบปูไข่นักสืบแอมครับผม
นี่ก็ถ้วย ลองจากนัชชี่นะเนี่ย
เอาละครับ
ไม่เคยได้จับถ้วยเลย
ร่วมกันไขคดีกับปริศนาฆาตเกมได้ใหม่ทุกวันพุธเวลาเดียวกันนี้และสำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
สวัสดีครับ
กูรู้มึงชอบอัง ก็มึงอ่ะดูแลอังไม่ดีนี่หว่า
พี่ครั้งก่อนที่ผมไปเข้าฉากผมยังไม่ได้เงินค่าตัวเลยนะพี่
ครั้งนั้นน่ะพี่แค่เอาเองไปเทสใครบอกว่าได้เงินวะ ไอ้เว้ยมึงตั้งใจใช่ไหมก็มึงไม่ตอบตามคิวเองนี่หว่ามึงพลาดเองอย่ามาอ้างว่าช่วยกู
เฮ้ย ทำไมมึงพูดหมาๆแบบนี้